ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโท พุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สริปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโทพุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโท พุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโท พุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโทพุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโทพุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโทพุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโท พุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ ติวาคพโทพุทธังสานุมมวะ เทถาสถิรสามทัม สลิปุโรตนุอทูวิกะ โลโตคสโนปันสัม นราชชาวิโท พุทธัสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติอิ